สวัสดีครับเด็กๆม.5/1 นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดียามเช้านะครับแต่ว่าวันนี้ควรจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับเพราะว่าควรไม่ได้มาสอนสดในคาบเรียนนะครับเพราะว่ามีภารกิจที่จะต้องไปนะครับฉีดวัคซีนนะครับบูสต์เข็ม3นะครับที่โรงพยาบาลประชาธิปัตย์นะครับก็เลยไม่สามารถมาสอนสดกับพวกเราได้นะครับก่อนอื่นก็ให้เด็กๆนะครับเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาเรียน พละนะครับ topic ของวันนี้ก็คือการเรียงบาสแบบโยกตัวนะครับโยกซ้ายและโยกขวานะครับเป็นการ เรียงเพื่อหลบหลีกนะครับฝ่ายตรงข้ามนะครับหรือว่าหลอกคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับแล้วก็เรียงไปนะครับแล้วก็ไปทำแต้มนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับก็ให้เด็กๆนะครับทุกคนนะครับ ที่อยู่ในบ้านครับตอนนี้ลุกขึ้นเลยครับโอเคครับ เช็คความพร้อมนะครับทั้งหมดปรบมือ1ครั้ง เยี่ยมมากครับปรบมือ2ครั้งครับ เช็คความพร้อมนะครับปรบมือ3ครั้งครับ ปรบมือ1ชุดครับ1 2 1 2 3 1 2 1 2 1เยี่ยมครับโอเคตอนนี้เด็กๆก็ ลุกขึ้นแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะทำการกายบริหารครับ10ท่านะครับเพื่อยืดหยุ่นกล้ามเนื้อนะครับจะได้ระหว่างที่เราเรียนหรือเราซ้อมนะครับจะ กล้ามเนื้อจะได้ไม่ฉีกนะครับโอเคเริ่มเลยครับท่าแรกนะครับเขย่งขายืดแขนครับ10วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคดีมากครับท่าที่2ครับจับหัวไหล่ครับหมุนหัวไหล่ไปข้างหน้า10ครั้งปฏิบัตินับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคต่อไปหมุนไปข้างหลังนะครับเพื่อความ balance ของกล้ามเนื้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปนะครับเอามือจับเอวครับหมุนเอวไปทางด้านซ้ายนะครับ10ครั้งปฏิบัตินับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหเก่งมากเลยนะครับต่อไปนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับต่อไปนะครับยืนทรงตัว10วินะครับยกเข่าขาขึ้นมานะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคดีมากครับต่อไปนะครับยกเข่าซ้ายขึ้นมานะครับ10วิเช่นกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับต่อไปนะครับท่าซูโม่นะครับยื่นมือมาข้างหน้านะครับย่อตัวนะครับย่อยืดนะครับย่อตัวไปนะครับย่อลงมานะครับหันไปทางซ้ายหันไปทางขวานะครับหัน มาข้างหน้านะครับนับ1ย่อตัวลงไปนะครับหันไปทางซ้ายหันทางขวานะครับนับ2ปึ๊บ หันไปทางซ้ายหันไปทางขวานับ3ปึ๊บ หันไปทางซ้ายหันไปทางขวานับ4ปึ๊บ หันไปทางซ้ายหันไปทางขวานับ5ปึ๊บโอเคต่อไปนะครับสะบัดข้อมือข้อเท้านะครับ10 ครั้งปฏิบัตินับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าต่อไปนะครับยกมือนะครับยกมือยกเท้านะครับ10 ครั้งนะครับแบบนี้นะครับท่านี้เป็นท่าใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับเริ่มนะครับแบบนี้นะครับ10 ครั้งนะครับ1 2 3ฝึกประสาทสัมผัสของเรานะครับมือเท้านะครับให้สัมพันธ์กันนะครับโอเคทั้ง2ระบบเลยนะครับ4 5 6 7 8 9 10โอเคดีมากครับต่อไปนะครับวิ่งอยู่กับที่นะครับ10 วิปฏิบัตินับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดีมากครับต่อไปนะครับกระโดดตบใต้หว่างขานะครับ ยืดยกเท้ามาสูงๆเลยนะครับแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค แล้วท่าต่อไปนะครับท้ายสุดท้ายนะครับกระโดดตบนะครับ10 ครั้งปฏิบัตินับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค พร้อมนะครับครับโอเคครับต่อไปเราก็จะมาสร้างความคุ้นเคยกับบาสก่อนครับเริ่มแรกก็หยิบบาสขึ้นมานะครับหรือถ้าไม่มีบาสนะครับก็หยิบลูกบอลขึ้นมาก็ได้นะครับหรือวัสดุที่เป็นทรงกลมก็ได้ครับที่ไม่เป็นอันตรายกับเรานะครับโอเคเราก็จะ กางมือนะครับมือขวานะครับ กางให้กว้างๆเลยครับส่วนที่สัมผัสก็คือโป้ชี้กลางนางก้อยนะครับให้โดนตรงลูกบาสตรงนี้นะครับตีไปเลยนะครับ15 ครั้งนะครับเริ่มเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคครบต่อไปนะครับเป็นมือซ้ายนะครับเช่นเคยนะครับ กางมือของเรานะครับให้กว้างๆนะครับส่วนที่สัมผัสนะครับคือโป้ชี้กลางนางก้อยนะครับแบบนี้นะครับเริ่มนะครับ15 ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคครบนะครับเยี่ยมมากนะครับต่อไปนะครับเราก็จะหมุน ลูกบาสนะครับรอบเอวของเรานะครับไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับ10 ครั้งนะครับเริ่มเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับต่อไปนะครับสลับข้างนะครับไปทางขวานะครับ10 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับต่อไปนะครับระดับศีรษะนะครับเมื่อกี้ระดับเอวนะครับเหมือนกันครับ ไปทางซ้ายนะครับ10 ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเก่งมากครับต่อไปนะครับอีกฝั่งหนึ่งครับไปทางขวานะครับ10 ครั้งเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ต่อไปนะครับก็ระดับ ขานะครับต่ำลงมานะครับประมาณนี้นะครับย่อตัวเล็กน้อยนะครับย่อตัวเล็กน้อยขาจิกนะครับประมาณนี้ครับไปทางซ้ายก่อนครับ10 ครั้งเหมือนเดิมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคแล้วก็ไปฝั่งขวานะครับ10 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเก่งมากนะครับต่อไปนะครับก็จะหมุนแบบเลข8นะครับแบบเลข8นะครับมาฝั่งขวากันนะครับแบบนี้นะครับหมุนแบบเลข8นะครับมือซ้ายอยู่ด้านล่างนะครับแบบนี้นะครับ ช้าๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับแล้วก็สลับกันนะครับเหมือนเดิมครับมาฝั่งซ้ายบ้างนะครับตรงนั้นโอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นการเคาะบอลนะครับเคาะบอลนะครับมือขวานะครับ15 ครั้งนะครับแบบนี้ครับกับพื้นนะครับเคาะไปเลยนะครับเริ่มนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15โอเคครับแล้วก็มือซ้ายนะครับอีก15 ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15โอเคนะครับต่อไปก็ ย่อตัวเล็กน้อยนะครับเคาะซ้ายขวานะครับแบบนี้นะครับ เคาะตรงๆก่อนนะครับแล้วก็เคาะมาเฉียงๆแบบนี้นะครับไปแบบนี้นะครับ15 ครั้งนะครับด้านข้างครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 15โอเคครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราก็จะมาฝึกนะครับทักษะการวิ่งกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะใช้ลูกบาสนะครับการยกฝึกการโยกตัวนะครับโอเค ต่อไปนะครับเราก็จะฝึกการวิ่งก่อนนะครับก่อนที่เราจะมีลูกบาสครับ ถ้าเด็กๆทั้งบ้านนะครับไม่มีตัว marker หรือว่ากรวยนะครับก็ให้ใช้ขวดน้ำได้นะครับขวดน้ำที่เราดื่มนะครับ มารีไซเคิลนะครับใส่น้ำเล็กน้อยนะครับแล้วก็วางนะครับวางเป็นตำแหน่งนะครับ ห่างจากตัวเรานะครับสมมติจุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับก้าวมา1ก้าวก็ได้ครับเป็นจุดนะครับในการวิ่งนะครับโอเคในกรณีที่เด็กๆไม่มีกรวยนะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวควรก็จะทำการวิ่งเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะวิ่งนะครับโยกตัวนะครับซ้ายขวานะครับเหมือนวิ่งซิกแซกเลยนะครับนะโอเคตอนแรกเราวิ่งตรงๆก่อนครับเริ่มเลยครับ ซ้ายครับฝั่งนี้นะครับซ้าย ขวาโอเคครับ ซ้ายครับ ขวานะครับ ซ้ายซ้ายนะครับสองจังหวะก็ได้ขวาขวานะครับ ซ้ายซ้ายนะครับแล้วก็ต่อมานะครับตอนนี้มี3ฐานนะครับซ้ายซ้าย ขวาขวา ซ้ายซ้าย ขวาขวา ซ้ายซ้ายนะครับโอเคขวาขวา ซ้ายซ้ายนะครับ ขวาขวานะครับซ้ายซ้าย ขวาขวานะครับโอเคต่อมาครับซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายนะครับโอเคขวาขวาปุ๊บซ้ายซ้ายปุ๊บแล้วก็วิ่งไปทางซ้ายขวาขวาก็เราวิ่งไปทางขวาสองก้าวแล้วซ้ายซ้ายขวาขวาแบบนี้ก่อนนะครับ ฝึกวิ่งสัก10 รอบนะครับโอเคควรจะทำให้ดูแค่ครั้งเดียวครับแต่ว่าจำนวนเด็กๆไปเพิ่มเองนะครับประมาณ10 รอบนะครับก็ใช้ในพื้นที่บ้านของเราก็ได้นะครับลุงนะโอเคไม่ต้องเยอะมากนะครับฝึก ทักษะการวิ่งเฉยๆนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปก็จะใช้ลูกบาสแล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับต่อไปเราก็จะใช้ลูกบาสแล้วนะครับโอเคถ้าเรามีลูกบาสก็ใช้ลูกบาสนะครับแต่ส่วนคนที่ยังไม่มีลูกบาสนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้การวิ่งเหมือนเดิมก็ได้แต่ว่าใช้จินตนาการในการคิดว่าเราเคาะบาสอยู่นะครับนะเริ่มแรกเลยนะครับเราก็จะเรียงแบบโยกตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับก็เคาะไปก่อนครับอยู่กับที่เริ่มนะครับจะเคาะไปทางซ้ายนะครับ ซ้ายซ้ายนะครับโอเคแล้วก็ขวาขวานะครับประมาณนี้นะครับซ้ายซ้ายนะครับโยกตัวหลอกนะครับขวาขวานะครับ ซ้ายซ้ายนะครับโอเค ขวาขวานะครับประมาณนี้นะครับ ครับแล้วก็ต่อมานะครับ ฐานที่2นะครับเหมือนเดิมครับซ้ายซ้ายนะครับฟุบขวาขวาฟุบสองครั้งแล้วก็เคาะไปครับซ้ายซ้ายฟุบขวาขวานะครับฟุบ ฟุบนะครับเคาะสองครั้งนะครับแล้วก็โยกหลอกไปเลยครับประมาณนี้นะครับฟุบ เหมือนเดิมครับขวาขวานะครับต่อมาซ้ายซ้ายครับฟุบ เคาะให้ตรงก่อนครับมาซ้ายซ้ายครับฟุบขวานะครับเคาะสองครั้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนทิศทาง ซ้ายซ้ายครับแล้วก็ขวาขวานะครับ เคาะสองครั้งแล้วก็เปลี่ยนทิศทางครับ เคาะสองครั้งนะครับเคาะไปสองครั้งชุบเปลี่ยนครับซ้ายซ้ายครับประมาณนี้นะครับก็ให้นักเรียนนะครับ ฝึกนะครับ15 รอบนะครับลุงนะประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดรับทราบโอเคนะครับ ครับก็สวัสดีอีกครั้งนึงครับเมื่อกี้เราก็ไปฝึกนะครับทั้ง3รูปแบบเสร็จแล้วนะครับก็วันนี้ก็ขอสรุปนะครับในการ เลี้ยงบาสนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องฝึกนะครับสร้างความคุ้นเคยกับบาสนะครับท่าแรกๆที่ควรสอนไปนะครับอย่างเช่นการตีบาสนะครับการนะครับ หมุนบาสรอบเอวนะครับแล้วก็รอบขานะครับรอบศีรษะนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝึกเคาะบอลนะครับทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับ ส่วนที่ใช้นะครับก็คือเป็น นิ้วของเรานะครับโป้ชี้กลางนางก้อยนะครับถ้าส่วนนี้โดนนะครับบริเวณผิวบาสนะครับก็จะดีมากเลยแต่ถ้าเราใช้ตรงฝ่านะครับการกระเด้งกับพื้นนะครับมันจะไม่ดีนะครับก็เน้นให้เด็กๆนะครับพยายามตอนที่เคาะบอลนะครับเคาะบาสนะครับพยายามให้โดนส่วนนี้นะครับนะทั้งซ้ายและขวานะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ให้เด็กๆนะครับ ลองกลับไปฝึกดูนะครับกลับไปฝึกในทักษะที่สอนในวันนี้ครับก็คือการเรียงแบบโยกตัวนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับก็ฝึกสเต็ปการวิ่งก่อนก็ได้นะครับวิ่งไปทางซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาขวานะครับเพื่อให้เราเรียนรู้จังหวะการวิ่งของเราการก้าวของเรานะครับทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาครับเป็นการฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายของเรานะครับไปทางทิศ ข้างหน้านะครับแต่ว่าวิ่งแบบเฉียงๆครับประมาณ45องศานะครับตรงนะประมาณนี้ควรก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่ป .5/1 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็สู้ๆนะครับถ้าเราเหนื่อยเราก็พักนะครับเบรกได้นะครับดื่มน้ำได้นะครับแล้วเข้าห้องน้ำแล้วก็มาฝึกต่อนะครับแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับถ้ามีเวลาว่างก็ให้ไปฝึกนะครับเพราะว่าสิ่งที่ได้นะครับเด็กๆก็จะได้ในเรื่องของความคล่องแคล่วในการเรียงบาสเกสบอลนะครับสำหรับวันนี้ควรก็ จบการเรียนการสอนการสรุปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเด็กๆทุกคนครับสวัสดีครับโอเคบ๊ายบายครับโอเค